กูบอกให้เอาภาษาเกาหลีไม่ได้เอา
นิชิน อ๋อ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 โอเคโอเคโทษโทษโทษนึกว่าไม่เอามามากเลยจะเปลี่ยนไว
เอาไพ่ฟ้าไปแดกไอ้โทษ
ๆเอาพี่ไพ่เฮียอะไรจะโทษนะ
โทษโทษโทษ
มันมามันมาต่อยต่อย เออ
โอ้มา
ไง
กูตายไอ้เฮีย
สกิลแม่งโคตร
นี่อะไรนะ
มีฮิวไหมเอาไอฮิวได้ปะฮิวนะฮิวนะ สแต็กห้าสิบแล้วเว้ย ฮัตชิว อุ้ย จังหวะ
ไม่หยิบได้ตัวเนี้ย
เออใช่แปลกแปลกแปลกมาก
ไม่หยิบได้
อะ
ขอไฟฟ้าหน่อยได้ไหมมานาไม่มี
ต่อยต่อย
ไอ้เหี้ย
ต่อย
ตัวล้มอ่ะ
มึงเลิก
ต่อยต่อย
อันตีเสร็จแล้วโล่ลมได้ไหมไอ้เหี้ยไม่ได้
เอาไอ้เหี้ย อ่ะมันกลับเอาไอ้นี่ งงหมดแล้ว
ตายตายตาย
เออ
ต่อย
เออเออ
เอา
โดนอะไรนี่ โดนโดนคีปไอ้เหี้ย
เกิดเหี้ยขึ้นโลก
คีปบัง แล้วเมื่อไหร่จะมีอันตีสักทีวะ
อันตีมันคูลดาวน์นาน
แต่ตัวมันสนุกมากเลย
โอมา โอมาโอมาชิบหายแล้ว
เนี่ยทำไมป้อมเราจะแตกแล้ววะเนี่ย
ผมมากกู นี่ไง
ไม่เขาได้เขาได้ตีเว้ยเราเราเราตายเราตายแบบตายเยอะบ่อยตายแบบตายสามคนติด
ใช่
ตายห้าคนกันบ่อย
เอาดีดึงมาเนี่ยชกแม่งเลยไอ้เหี้ย หมัดคุณทำไอ้เหี้ย
เออ เนี่ยเนี่ยเราเราเราฆ่าได้หนึ่งตัวแล้วเราก็จบไฟใช่ป่ะแต่ว่าทีมเขาอะฆ่าได้ฆ่าได้ทั้งทีม สกอร์รวมๆมันจะเท่ากัน
ตี
เขาเลยได้ตีป้อม
โอมา
สวย อีกทีอีกทีถุยถุยสวย
เดี๋ยวโอบฝั่งซ้ายพุ่ม
ออกเอ
ไม่สนใจ เดี๋ยวเดี๋ยวขอฟาร์มก่อน เฮ้ยพี่กิตตรงไหนวะนะอ๋อโอเคแล้ว เดี๋ยวเราขอตีกิ๊บหน่อย
ไม่ตาย เวทเวทเวท
อ่า อุ้ยไม่ตาย
ไหนปลูกต้นไม้
พี่ต้องเข้าใจนะคะว่าดู skill
มันกูกำลังสู้กับอะไร
ใช้หมดทุกอันแล้ว
ปล่อยป้อมมัน อะ หยิบพี่ตันป้อมมาเนี่ยเมื่อกี้
ไม่พี่พี่ตั้งใจหลบเว่ยอย่างเดียวครับเมื่อกี้ไม่ทันดูเหี้ยเลย
ไม่ใช่ใช่ปะ อ๋อ
ทุกคนออกห่างจากที่ครับทุกคนออกห่างจากที่โอเคสวย นี่ไอ้สัตว์
โอมา
โอ้
ไอ้เหี้ยมังกรเหี้ยอะไรแต่โทษนะโคตรกากเลยแบบ
<laughs>
แตกร้อยแล้วไอ้เหี้ย
โอ้โหตายก่อน ตายก่อนได้อันติ
เออมีวงในพุ่มด้วย ชิบหายแล้ว
จะโดน
เฮ้ยเอายกไปแล้ว
โอ้ย
เอากีตาร์จากอะไรวะ
เว้ย เนี่ยพี่แพรแม่งสู้กับ
เออ นี่ต่อย
กองทัพต้นไม้เนี่ย
ต่อย
ไปไหนเนี่ย
แล้วแทงไอ้พี่ทีเดียวก็ตายแล้วนะไอ้
นี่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 
ไหนเนี่ย
เอ้ยนิดนึง
โอ้โหเหี้ย
คือเมื่อกี้แม่งหันมาแทงไอ้ตี้ก็ตายแล้ว
แม่งหนีไปไหนวะ
ขอตีคลิปหน่อยจะแตกมาเร็วมาเร็ว เออ เออข้ามมัน
กูหยิบไพ่ผิดขอโทษกูหยิบไพ่ผิด
ไฟฟ้า
พี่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 
ขอโทษ กูโลภกูโลภกูโลภ
อุ้ย
ขอมานานหน่อย ไพ่แดง
อุ้ย
ถ้ามันเป็นไพ่เหลืองตายแล้ว
จริง เอ้าหิมะเบี้ยว
อยากต่อยอ่ะอยากต่อยคน
เอ้ยไอ้เหี้ยพ่อแม่มึงกันไอสัตว์ขัดซีนยังว่าโล่ลมเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่รู้ว่าครูดาวไม่เสร็จสักทีแม่งเป็นควยอะไรนักหนา
แฟด
หน้าด้านมากนะกูเป็นคิวของเขาก่อนไอ้เหี้ย
สู้ ทุกคนตีป้อมหน่อยเร็ว
แป๊บนึงนี่กูรีบอยู่เดี๋ยวไอ้เหี้ย
แม่งมีโล่อีก
แดดดี้มาแล้ว กำลังวิ่งไป ถุยถุยถุย
เฮ้ยเนต้องการชนบัตรขอโทษกดไม่ทัน
<laughs>
กูเกาหัวอยู่
เอาเวรกรรมแล้วกู
โอเค
ขอคลิปขอคลิปขอคลิป
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอเค จะสองร้อยแล้วจะสองร้อยแล้ว
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
ต้องสองร้อยห้าสิบ
ร้อยเจ็ดหก ไม่ไม่อะไรเดี๋ยวโดนไม่ใช่พี่
เก่งเก่งอยู่เก่งอยู่
เก่งโอ้ยเก่งเก่งจริงไอ้เหี้ยเสียงแคบเลย
เย้
หนุ่ยที่ไพ่ไม่โดน
โอ้ย
โอ้โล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 เบลเวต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 
ไม่ไม่
โอเค
โอ้ฆ่าได้ตัวหนึ่งเสมอ
ฮะ
ก่อนตาย
กูตายตัวหนึ่งเสมอ
ก่อนฆ่า
<laughs> เอาดีเอาดีโป๊ะ
ระวังพรุ่งนี้นะ
ทุกคนมีแม่หรือยัง
ห่วยเหี้ย
เรียบร้อยมีแล้ว
โอ้ยเหี้ยโล
ไม่แต่งมาปาผิดบอใส่หน้ากู งานมันแบบมีบอไปแล้วนะไหม โอกาสามาแล้ว
เอาแปดสิบแล้ว โอกาสสั่งเลยปะล่ะ
เอ้ยมันมามันอาจจะมาแล้ว
เอา
ก็มันใช้ไปตอนฆ่ากูตะกี้หลายปีแล้วนะ
พี่กิตโกหกว่ะ
โอ้โหแบบเซเลส ประธานเอกพจน์เหรอ
เขาเรียกว่าโกหกคำโตอะพี่
เฮ้ยเฮ้ยหลังหลังหลัง
อืม โอมา
สวย
โอมา
ไอชานฟรี
โอมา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 โอป้าช่วยด้วยเฮีย
เฮ้ยกิดสวย
อ้าวเออ
เรียบร้อยเออ
สองร้อยสิบเอ็ดแล้วหยุดหยุดหยุดตีคลิปหยุดตีคลิปหยุดตีคลิปเหลือให้กูหน่อย
เก็บอีคีปโอเค
ไอ้เหี้ยต้นไม้ไอ้ควายไอ้เหี้ย
มันไปแล้วมึงนึกออก
เก็บหิว เออ
อ้าวเออกูตายเลยก็ได้ไอ้เหี้ย ป้อมแม่งโกรธแค้นอะไรกู ชิบหายแล้ว ลาก่อนวิกฤต
เอ๋วีนี่เอเนวิ่งยาววิ่งยาววิ่งยาวเลย
มาโยในทางในงานก็เตกี
เลือดเลือดเก็บเลยเก็บเลย
เอ้ยของกูอัปเกรดแล้วป่าวะ ใช่ไหมยังอีกสิบสแต็ก
ระวังระวัง
เอามา
อาเซียอาเซีย
เอาหนึ่งเนาะจะเกิดแล้วจะเกิดแล้ว
อืม
ใครใครโดนหิมะอาเซียบอกด้วยเด้อ
ที่อันเตียเอามันออกไปได้อะ
แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าหิมะฮาเซียหิมะตัวอื่นวะ
เออนั่นแหละใครใครโดนหิมะบอกด้วยเด้อเอาไหม
โอเคโอเค นี่ไง
เอ้าเดิน
นี่ไงคืออะไรหิมะอาเซีย
ไม่ใช่
<laughs>
<laughs> แล้วกูบินมาให้ด้วยอย่างนั้น
ในพุ่มอ่ะ
อีกสิบห้าวิ นึงนึงสองร้อยยี่สิบสี่แตก โอเคยี่สิบห้าแล้ว อุ้ย
โอ้โอ้
ตีกูเข้ามาได้รถล้ม
เอาเร็วเลยกูแทงอยู่
โอมาโอมาโอมาอะไรอะอะไรแล้ว
ไปไปไป
เวทมึงสแต็กเอลเดอร์ขึ้นกูเข้าเลยเฮีย
เหรอ
เออไอชามีสแต็กเอลเดอร์แล้ว มันยิงชนะอยู่แล้วถ้าที่แทง
ใช่
ให้อะ
ช่วยกูด้วยทุกคน
ยังไงอะ
ไหนอะ
ก็เห็นมึงเข้าปุ๊บกูอันติมาพุ่มนี้อะเมื่อกี้แล้วหาทางออกไม่ได้ ที่มันไล่กูสองตัวตอนแรก
เลือดเลือดชันเลือดข้างหลัง
อันนึง
โอเคโอเคโอเค
ลืมออกไอ้เคียทอนเมล
จริงๆหน้าตีป้อมอะไม่เลย
คลิปมาพอดีอะ
ถุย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 
ไม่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 กูจะตีป้อมกูจะตีป้อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยพี่แพ้เอาตัวเลย
ใช่พี่
ไปวิ่งไป
เอ
สวย
วิ่งไป
ตีป้อมเอตีป้อมเอตีป้อมเอตีป้อม
เออเฮ้ย เออ โอ้ยเออ
เออ เสบิดบี
คุ้มคุ้ม มาโยในการด้านล่างที่เคซ
ไอโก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 คาโกคาคาคี
ี เพลงเฮียแล้วน่างงคนละตอนนี้
เออเออ เฮียเหนื่อย
มีใครไม่ตัดยิวยังไอเนี่ยมีแล้วโอเคกูไม่ออกสวย
กูกำลังจะออก
เฮ้สัตว์เอาไปไอ้เชี่ยมึง
เก็บฮิวกัน
มึงมึงทำไมลบอันติไอ้ลบไพ่ตันกูเร็วจังเลยอ๋อเมื่อกี้ไม่ใช่ไพ่ตันเมื่อกี้ไพ่แดง
เมื่อเมื่อกี้ไปทาโร่ เอาโอ้คลิปตายเหี้ยไพ่โคตรแรง
อะไรวะน่าพี่
หลอกหลอกเขาเรียกว่าหลอกไงเมื่อกี้อัดอัดนึกนึก
นุกมายังอ่ะฮัลโหล
กำลังมันยังไม่เกิดเนี่ยเอาละ
ฮัลโหลน้องนุก
อะไรนะ
อ่า
อ๋อไอ้สัตว์ไม่ได้คุยกับกูไอ้เหี้ยมันโถดเหี้ยอะไร
อ้าว
บุ้ม
Execute คอขอแท็ก โอเค โอมา
ระวัง
โอกา
มันติดเพื่อกูเอาไปแดกกู
โอจีซาง
โอ้โห
ไล่ทุกพุ่มเลยมึงอยู่ไหนกูไล่ทุกพุ่ม
โอจีซาง
โอ้ตีสังตุ๊ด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 
ดืดดืดดืด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โหตี
ตีไอ้เหี้ยเอ้ย มึงเกือบแล้วนะอีกนิดนึงไอ้
อ่าอ่าได้ได้ฉันอยู่เอง แกอาเซียมานี่เลย นี่แน่เอ้า
ไอ้ตบมาเตะกูเมนาไซ เออ สามร้อยแล้วสแต็ก
เนส เดิมนี่หลักสูตรเดิมในนี้หลักสูตรเดิมเออ
เออไอ้เหี้ย
หลอยหลอยหลอย
มันไอ้เหี้ยต้นไม้มันตีมันอะไอ้เนโรติบอลตี
เออ เออเว้ย
ไม่ได้ตัวเหี้ยอะไรผ่านไปเลย
นี่นี่ไปไปตรงนี้ไปตรงนี้ไปตรงนี้ไม่ทันแล้ว
ไอ้เหี้ยหนูติดใจ
มา
ไอ้เหี้ย
เนาะ
โคตรเหนื่อยเลยสัส
ใจเย็นนะเนเน่ยังไม่มานะเนเน่ยังไม่มานะ
นี่ตัวโคตรใหญ่อ่ะ เป็นตัวโคตรใหญ่เลย มีใครมาวะน่ะ
คนน้อยนะตอนนี้คนน้อยนะพี่
ยังไม่มี
เก็บเก็บอยู่เดียว
บอกใครอะพี่บอกพี่กินหรือบอกตัวเองอะโทษนะ หน้าสุดเลย
<laughs>
อุ้ยมาจริงว่ะหายแล้ว
พี่เราจั่วไพ่อะไรมาน่ะ
โจไพ่เหลืองเอว
รอก่อนรอเน่ก่อนทุกคนอย่าใจร้อน
ไอชานกูจะ
โอ้
เออ
หลบอติมึงทำเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้
เออโอมาโอมาโดน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยโหเฉียดตูดพี่ชาน
ไม่โดนกู
กูทำไมผลักกูเหรอ
พยายามเดินห่างแล้ว
กูทำอะไรผิดนะกูทำอะไรผิดเมื่อกี้
เราหยุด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 พี่พี่แพ้หยุดกูจะเก็บสแต็ก
เมื่อกี้กูก็เนียนอยู่ในพุ่มอยู่
กูอุตส่าห์บอกให้หยุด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 ไอ้พึ่งไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาขอโทษขอโทษ เฮ้ยก็เพิ่งรู้ไงเพิ่งรู้ว่าต้องหยุด
บอกหยุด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 ไอ้เหี้ยเป็นตำรวจกูขับรถไล่แล้วนะไอ้เหี้ย
แค่เนี่ย กูเนี่ย กูใช่ไหม
ไอ้เหี้ยไปไหนหมดวะ
เอาลืมลืมเนี่ย
เก็บฮิว
ไอ้สัตว์กูจะแจกใบแดงนะรอบหน้าไอ้เหี้ย
อะไรป้อมให้หน่อย
พยายามอยู่ไม่เมื่อกี้มันจะเปิด
โอเคสวย
เข้าไปตีไม่ได้
ไหนเจอ
แล้วคือกูแบบยืนไกลมากอะ
โอ้ไม่ทัน พี่พี่ดี้
ตีตีแม่งจะเอาจะเอาให้ได้
ต้น ไก่
ระวังนะเราโดนตอดนะ
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
โอ้ยรำคาญเว้ย
การมึงต้องรออ่ะโอกาซังมึงต้องรอมึงต้องรอจังหวะสองแล้วเพื่อน
ไม่สนใจแล้ว
มันยิงได้ชาน่ะ
หมายถึงตัวโอกาซังอ่ะ
อืมโอกาสั่งกูไม่เห็นคือไอ้มันจะได้ใช้เลยอ่ะโดนวินวอลโอทุกรอบ
พลาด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 
ใช้ไปแล้วหลายรอบแล้วแต่แค่รอบเมื่อกี้มันโดนอีกแล้วนั่นเอง
ใช่ไหม
อะมีคนลาดเฮีย
ชิวๆเลยเนี่ย
เออเฮียไม่ชิลนะพี่ตี้
อย่าพุ่งอย่าพุ่ง
ไม่เคยชิล
รอ
ไม่เคยชิล
แต่กูว่าตอนนี้ก็ไม่หืดเท่าตายให้แล้วนะ
ชิว